สวัสดีค่ะหนึ่งมื้อต่อวันของแก้ววันนี้นะคะ ควันขโมงเลยค่ะ เป็นไอความร้อนนะคะ มันกระทบกับกระจกกล้องนะคะ วันนี้แก้วก็ทานเหมือนเดิมค่ะ สุกี้น้ำรวมนะคะ มีผักบรอกโคลี มีผักกาด มีลูกชิ้นปลา มีกุ้งนะคะ มีหมู มีไข่ มีเห็ดค่ะ แล้วก็ วันนี้แก้วไม่ใส่วุ้นเส้นนะคะ แต่วันนี้จะ เน้นเนื้อสัตว์นะคะ วันนี้แก้วก็มาพาพี่ปลา พี่หมู พี่ไข่ เข้านิพพานกันค่ะ พี่กุ้งด้วยค่ะ เข้านิพพานนะคะ ในคลิปเนี่ยจะ ได้ยินเสียงตึงตังตึงตังหน่อยนะคะ เพราะว่าลูกๆของแก้วเนี่ย ลูกๆแมวของแก้วเนี่ยเขาจะ วิ่งเล่นไปมาในระหว่างที่แก้วอัดเสียงทำคลิปนะคะ จะตึงตั้งตึงตั้งไปหน่อยนะคะ ก็ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ขาดไม่ได้เลยค่ะ แก้วพริกสดนะคะ ระหว่างที่ดูแก้วทานนะคะ แก้วก็จะมาตอบคำถามที่มีคนมา private ถามแก้วนะคะ คือเขาเนี่ย มีภาพจำ ที่สามารถจำอดีตตัวเองได้ แล้วเขาก็ มาเล่าให้แก้วฟังนะคะ แล้วเขาก็มีคำถามถามว่าตัวเขาเนี่ย เป็นคนคนนั้นจริงหรือไม่ หรือว่าเป็นใคร แต่เขาเนี่ยจะ จำ อดีตชาติเนี่ยตัวเองได้หมดเลยนะคะ เป็นเพราะว่าคนคนนี้เนี่ยเขาเนี่ยสร้างบุญบารมีมาก เป็นคนชอบทำบุญมากเหมือนกันนะคะ สวดมนต์ภาวนา ทำบุญทำทานอย่างเงี้ยค่ะ แต่ สิ่งที่เขาสงสัยก็คือ สิ่งที่เขาเป็นในอดีตชาติเนี่ย เหมือนกับเขาอยากจะมาแก้กรรม เขาต้องการมาถามว่าตัวเขาเนี่ยใช่ คนคนนั้นหรือเปล่า เขาเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า แล้วเขาจะต้องแก้กรรมอย่างไรนะคะ อันนี้แก้วก็ private ตอบเขาไปแล้วนะคะ แต่แก้วจะขอมาเล่าในคลิปนี้อีกทีเพื่อเป็นวิทยาทานให้ทุกท่านได้ฟังกันนะคะ ความจำภาพจำ หรือแม้กระทั่งการถ่ายรูปต่างๆเนี่ยค่ะ มันคือกรรมค่ะ ความจำของเราเนี่ย ถ้ามองในหลัก ของจิต มองในหลักความเชื่อนะคะ ที่ไม่ใช่ทางร่างกายเนี่ย ความจำเนี่ยค่ะ ก็คือกรรมชนิดหนึ่งค่ะ เป็นเพราะว่าเมื่อไหร่ที่คุณ จำอะไรได้เนี่ย ภาพเหล่านั้นจะกลับมา เมื่อภาพเหล่านั้นกลับมา เรื่องราวเหตุการณ์ตรงนั้นกลับมา นั่นมันก็คือกรรม เพราะคุณจะต้องจำได้กับเรื่องราวต่างๆ มันเกิดเป็นกรรมค่ะ ก็เพราะว่า ไม่มีวิชาหรือวิธีที่จะ ทำได้จริงว่าสิ่งที่จำได้เนี่ยมันคืออะไร ทำไมเราถึงจำเหตุการณ์นั้นได้ เมื่อเราจำได้อย่างเดียวแล้วแต่เราไม่มีวิธีที่จะแก้ไขหรือไม่ทราบว่า เขามีภาพจำให้เราทำไมเนี่ย มันก็เลยเกิดเป็นกรรมขึ้นมาค่ะ มันกลายเป็นการพ่วงกันอีกแล้ว เหมือนที่แก้วเคยทำคลิป ก่อนหน้านี้นะคะว่า มันคือการพ่วงกัน มันต้องใช้สมาธิ แบบปิงยกออกเนี่ยค่ะ ของแก้วเนี่ยมันถึงจะเป็นการ ที่ถูกวิธี แต่ในเชิงลึกเนี่ยนะคะ ทำไมถึง ทำให้เรามีความจำ ทำไมยิ่งสร้างบารมีมาก แล้วถึงมีความจำ ย้อนกลับมา แล้วไหนบอกว่าถ้ามีความจำมันคือกรรมล่ะ งั้นแสดงว่าการที่ทำบุญมากๆเนี่ยมันไม่ดีหรือเปล่า มันไม่ใช่นะคะ แกจะอธิบายให้ฟังค่ะว่าในเชิงลึกจริงๆที่ทำให้เรามีความจำเนี่ยก็คือ ตัวใสของเราเนี่ยค่ะ ตัวบรรลุของเราเนี่ยค่ะ ทำให้เราเนี่ย เกิดความจำในอดีตขึ้นมา เพราะความจำที่จริงแล้วเนี่ยในเชิงลึกเนี่ยคือต้องการให้เราเนี่ยนำพาตัวเราเนี่ยกลับมาสู่เนื้อสู่ตัวเราเองค่ะ ก็คือให้เราเรียก ตัวเราในภาพจำเนี่ยค่ะ ให้กลับมาสู่เนื้อสู่ตัว แล้วก็กลับมานิพพานด้วยกัน ให้เอาภาพจำต่างๆ ที่มันเป็นกรรมเนี่ยแยกออก กรรมเนี่ยคือ การกระทำในระหว่างที่คุณทำกับผู้อื่น นั่นคือภาพจำในเรื่องราวนั้น และคุณก็ต้องใช้สมาธิ ยกออกของแก้วเนี่ยแหละค่ะ ก็คือแยกออกเป็น2ระดับ เมื่อเรามีภาพจำตรงนั้นแล้ว มีกรรมอยู่ตรงนั้นแล้วเนี่ย หนึ่งเลยคือแยกเอาตัวเราเนี่ย แยกออกจาก ผู้อื่นในจุดตรงนั้นก่อน เรียกตัวเราเองเนี่ยกลับมาอยู่กับปัจจุบัน กลับมานิพพานด้วยกัน แล้วก็ ยกออกก็คือ นึกอีกส่วนหนึ่งคือยกออก ยกผู้อื่นออก เพื่อที่จะช่วยให้เขาเนี่ยกลับไปสู่เนื้อสู่ตัวเขาเช่นกัน ความจำเนี่ย มีมาเพื่อให้ คุณเนี่ยเก็บรายละเอียดทั้งหมด คนทุกคนเมื่อมีบารมีเข้าชั้นสูงแล้วนะคะ เมื่อมีบารมีมากแล้วจะเกิดความจำในอดีตชาติได้ ความจำในอดีตชาตินั้นก็คือการที่คุณต้อง มาแก้ไขตรงนั้น และก็นำพาตัวเองโดยทั้งหมด นำจิตตัวเองโดยทั้งหมดเลยนะคะ กลับไปพร้อมกันค่ะ กลับไปสู่นิพพาน กลับไปสู่การคงอยู่นิรันดร์ ด้วยกัน ไม่งั้นมันก็จะติดอยู่นะคะ นี่แหละค่ะคือเหตุผลที่ว่าทำไมคนสร้างบุญสร้างบารมีมากถึงมีความจำ มีเซนส์ อย่างรู้ได้ถึงอดีตชาติ เป็นเพราะว่า คุณต้องนำพาตัวเองเนี่ยกลับ ไปสู่อนาคตที่อยู่ในนิรันดร์แล้วนั่นเองค่ะ ตัวนิรันดร์ตัวจิตวิญญาณแท้ตัวบรรลุของคุณในอนาคตเนี่ยตัวของคุณตัวนั้นเนี่ยเขาเป็นคนนำพาให้คุณเนี่ยมามีภาพจำต่างๆนี่แหละค่ะคนมีบารมีมากเนี่ยสมัยก่อนเขาก็เลยไม่ถ่ายรูปไม่มีภาพจำเพราะว่า มันมีเรื่องนี้ซ่อนอยู่ แต่ยังไม่มีใครที่มีคำตอบได้เหมือนอย่างที่แก้วมีหรือว่าอาจจะคลับคลายคลับคลาเหมือนจะรู้แต่ก็ยังไม่มีคำตอบได้ชัดเจนเท่าอย่างที่แก้วมีนะคะคำตอบนี้เหมือนชั้นกษัตริย์เมื่อสมัยก่อนเนี่ย เขาก็จะไม่ถ่ายรูปเลยนะคะจะไม่ให้มีการบันทึกภาพ เพราะว่านี่แหละค่ะมันคือความจำเมื่อ ประสงค์นิกรเนี่ย ได้บันทึกภาพของชั้นกษัตริย์ไปแล้วเนี่ยเมื่อไหร่ที่ประสงค์นิกรดูรูปนั้นเนี่ยก็จะระลึกถึงเพราะว่าประชาชนทั่วไปเนี่ยไม่มีใครมีความรู้วิธีนี้ค่ะ เขาก็เลย มีการ สั่งมาว่าห้ามประชาชนเนี่ยถ่ายรูปนะคะในสมัยก่อนนะคะ แต่สมัยนี้เนี่ย ที่สามารถถ่ายได้เนี่ยเป็นเพราะว่า อนาคตเนี่ยเขาทราบแล้วว่าจะต้องมีผู้รู้อย่างแก้วเนี่ยมากระจายข้อมูลแล้ว อย่างน้อยอ่ะตอนนี้ผู้ที่ทราบเหมือนกับแก้วเนี่ยค่ะ ก็มีเยอะพอสมควรนะคะเพราะว่า แก้วเนี่ยได้กระจายกำลังแล้วก็ผู้ที่ทราบเหมือนแก้วก็ช่วยกันกระจายกำลัง กระจายพลังสิ่งเหล่านี้นะคะความจริงเหล่านี้ ให้เกิดขึ้น ซึ่งตอนนี้มันก็มีความจริงที่กระจ่างก็เลยทำให้ ชั้นกษัตริย์เนี่ย สามารถถ่ายรูปได้เข้าถึงกับ ประชาชนมากยิ่งขึ้นค่ะ นี่แหละค่ะคือคำตอบที่แก้วจะตอบแล้วก็แก้วก็ตอบคนที่มา private กับแก้วแล้วนะคะว่าแท้จริงแล้วเนี่ยมันคืออะไรส่วนวิธีการทำสมาธิยกออกเนี่ยนะคะ แก้วเคยทำคลิปเอาไว้แล้วค่ะว่าวิธีการเนี่ยทำอย่างไรนะคะก็ทุกท่านเนี่ยสามารถย้อน กลับไปไล่อ่าน ไล่ดูคลิปได้นะคะที่จริงคลิปแก้วเนี่ย ในทุกๆคลิปเนี่ย มีความสำคัญมากๆนะคะสามารถดูได้เรื่อยๆเลย ย้อนกลับดูได้เรื่อยๆเลยเพื่อที่จะนำไปใช้วิธีนะคะสำหรับผู้ที่ พร้อมที่จะเข้าสู่นิพพานแล้วค่ะไม่ต้องการที่จะมาเวียนว่ายตายเกิดไม่ต้องแบบ ยังคิดถึงใครอยู่ยังแบบอยากเจอกับใครในชาติหน้ายัง ผูกพันรักกัน สร้างเวรกรรมต่อกันอยู่เพื่อที่จะมาเจอกันในชาติหน้านะคะถ้าเกิดว่าใครไม่มีระบบความรู้สึกแบบนี้แล้วเนี่ยต้องการจะนิพพานแล้วเนี่ยวิธีของแก้วค่ะคือวิธีนิพพานนะคะแล้วก็ แต่วิธีของแก้วเนี่ยก็สามารถใช้กับในระบบของ มิติอื่นก็ได้ด้วยนะคะใครอยู่ในชั้นมิติไหนเนี่ย ก็สามารถที่จะ ส่วนความจำในทางร่างกายเนี่ยนะคะ
ของแก้ว
ก็แบ่งแยกให้เห็นโดยชัดเจนนะคะ เป็นเพราะว่ามิติมนุษย์เนี่ยคือเป็นมิติแห่งสังคมนะคะ เพื่อที่จะมารู้จักบุญบาป แล้วก็มาสร้างบารมีนะคะ ก็เลยทำให้มีร่างกายและก็มีความจำค่ะ แบ่งแยกให้ชัดเจนนะคะว่าผู้ที่อยู่ศิวิไลแล้วเนี่ยนะคะ หรือว่าผู้ที่เข้านิพพานแล้วนะคะ จะไม่มีความจำค่ะ ผู้ที่อยู่ในศิวิไลในชั้นนิพพานเนี่ยค่ะ อยู่ด้วยกันในสังคมเนี่ยเขาจะจำกันไม่ได้นะคะ จะไม่มีความจำเลย แต่สามารถจะแยกรู้ได้เมื่อเวลาเข้าบ้านตัวเองค่ะ เข้าสถานที่ตัวเอง คืออยู่ข้างนอกเนี่ยเท่าเทียมกันหมด ไม่มีคำว่าสังคมแบบมนุษย์ค่ะ ก็เลยทำให้แบ่งแยกอย่างชัดเจนว่ามิติมนุษย์นี้จึงมีร่างกายที่มีความจำได้ค่ะ นี่นะคะ มันสัมพันธ์กันอย่างนี้นะคะ วันนี้นะคะ การส่งพิสัตว์เข้านิพพานของแก้วก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยดีค่ะ แก้วทานเหลือมากเลยค่ะ ทำเยอะมากค่ะ ทานไม่หมดค่ะ วันนี้แก้วไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ